สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งที่ทาสีกันอีกแล้วเนาะ เพราะเนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วกะยังบ่แล้วเนาะทุกคน เพราะว่า อ่า เราได้ทาแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองเนาะ แต่ก็โชคดีเนาะ เพราะว่าเจ้าของบ้านก็เจ้าแบบบ่ฟ้าว เพิ่นบอกว่าค่อยๆไปทาก็ได้ แบบว่างจังมาทาก็ได้เนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยได้มาทาสีเนาะ เดี๋ยวใกล้สิแล้วแล้วแหละเนาะทุกคน เหลือบ่หลายปานใด ตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงเนาะ ตอนที่ก้อยอัดวิดีโอนี่ ก็พากัน ความจริงอะมาแต่เช้าแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอ เพราะว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ น้องไอริน <laughs> เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เนาะทุกคนก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็พากันกินข้าวแล้วเนาะ ก็เป็นอันอาหารเที่ยงของเรากินแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นไก่ย่าง ซื้อไก่ย่างมา แล้วก็นี่เลยไก่ย่างก็ต้องมีข้าวเหนียวเนาะทุกคน ข้าวเหนียว <laughs> อันนี้ก้อยนึ่งมาเองนะทุกคน บ่ค่อยนิ่มปานใด ยังแข็งๆแน่อยู่ นมน้องอลิน น้ำก็ต้องเตรียมมาเนาะทุกคน เพราะว่าแถวนี้บ่มีขาย ต้องออกไปร้านค้า นี่น้องอลินก็ได้ น้องอลินก็กินข้าวมันไก่เนาะมื้อนี้ นี่เป็นจังไดสบายดีบ่ บ่ได้ทักทายพี่น้องตั้งสองสามมื้อเลย น้องอลินเนาะ อลินสบายดีหน่อยค่ะ แต่วค่ะแต่เล่นอยู่พี่น้อง เมื่อเช้านี้รถหนีบแขนไอริน
ร้องไห้
ร้องไห้เลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแมวเปิดประตูรถเนาะทุกคน แล้วแมวมัน แมวมันจักมาแต่ทางใด มันแล่นเข้าไปในรถเลย <laughs> ก้อยก็เลยไปไล่มันออกมา ไอรินแล้วอยากเบิ่งแมวบัดนี้ แล้วก้อยละบ่เห็นเนาะ ก้อยบ่เห็นน้องอลินย่างไป ก้อยกำลังว่าสิปิดประตู แล้วน้องไอรินเอามือเอาแขนยื่นมาดี แต่ก้อยบ่ปิดแห้งเนาะทุกคน ถ้าปิดแห้งจักเพิ่นสิเจ็บแห้งกว่านี้ อ่าอ่ะตอนนี้ฝนก็ตกลงมาเนาะพี่น้อง
แม่จ๋า
จ๋า นี่ฝนตกอย่างแรงเลย แต่ว่าในกล้องอาจจะบ่เห็น
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า ในกล้องอาจจะบ่เห็นคักเนาะ ดูนะมืดมาเลยทุกคน หน้านี้หน้าฝนเห็นเนาะ ฝนก็ตก
หนาตั้งตั้งผีเสื้อ
อยากแตงแตง อยากแตงแตง
เออ หนาตั้งตั้ง
โอ้โอ้โอ้
ก็ตรงนั้นก็ตรงนี้
ตกตรงนี้เลย ฝนตกเลย
หนาหนาตั้งตั้งหนาตั้ง
มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้างในกันเลยเนาะทุกคน อันนี้ก็มื้อนั้นก็สิยังบ่ทันได้ทาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ทาแล้ว ว้าย สีมันก็เข้มขึ้นแล้วเด้ คือเปลี่ยนหั้นนะ แต่ว่าเบิ่งในกล้องมันคือแบบขาวๆเนาะ นี่ ห้องนี้เนาะ แล้วแล้วเหลือแต่ข้างล่างเนาะทุกคนเพราะว่ายังไม่ได้เก็บขอบข้างล่างแต่ว่าขอบข้างบนนะเก็บแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่อันนี้ห้องแรกเนาะ แล้วก็อันตัวนี้เป็นข้างห้องแต่ห้องน้ำยังไม่ได้ทา นี่ห้องนี้ก็แล้วแต่ว่าเหลือแต่เก็บขอบข้างล่างแล้วก็ข้างบนเนาะทุกคน อันนี้เป็นห้องที่สองเนาะอ่าไอรินเฮ็ดหยัง <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องที่สาม ห้องที่สามก็แล้วแล้วความจริงมันออกสีเหลืองๆแน่ได้ แต่ว่าเบิ่งในกล้องแล้วมันสีแบบสีออกขาวๆเนาะ อันนี้ก็เหลือแต่เก็บคือกันทุกคน ทาน่ะแล้วแหละ พอน้องไอรินเพิ่นก็ทาละเอียดอะโหบ่ได้เหี่ยบ่ได้บ่ได้เหี่ยบ่ได้หกอหย่างเลย เหลือแต่แล้วก็เพิ่นก็สิค่อยๆเก็บงานข้างบนเพิ่นเนาะ นี่อันนี้ก็ห้องโถงนะ <laughs> ห้องโถงเป็นห้องที่สี่เนาะทุกคน อันนี้เดสอันนี้ก็สีเหลืองบ่อันนี้ก็ได้ สาวน้อยนี่ก็สีเหลืองบ่นี่ ตัวนี้ก็เหลือแต่เก็บทาแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคน ก็เกือบแล้วแหละ เหลือบ่หลาย แล้วก็นี่ห้องนี้ห้องสุดท้ายมันวะ อันนี้
ยังห้องน้ำห้องสุดท้าย
อ๋อ เหลือห้องน้ำห้องสุดท้ายนะโอ้ สู้สู้ <laughs> โอ้พอน้องไอรินเป็นคนมั่นเนาะทุกคน อยู่ซื่อๆบ่เป็นว่าสิหานู่นหานี่เฮ็ดตลอดเลย นี่บอนน้อยๆเพิ่นก็
เสียดายเวลา
เออ บอนเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็สิเอา แปรงมาทามาเก็บงานเนาะทุกคน แต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วสำเร็จคัก น่าสิเป็นอาทิตย์หน้าพู้นติ
คิดหน้าแหละ
อาทิตย์หน้า แต่ยังดีเนาะแบบเจ้าของเพิ่นบ่ได้ฟ้าวอะนะ ก็เลยค่อยๆทาได้ ฮะ ไอ้แม่เปิดไฟ ไฟบ่ได้มีเด้ น้ำก็บ่มี ก็เจ้าบ่ได้อยู่ดนแล้วเนาะ ก็เจ้าบ้านหลายหลังก็เจ้าก็เลยบ่ได้อยู่ แล้วก็น้ำไฟก็ตัดแต่บ่ายโมง
หกโมง ไปเดี๋ยวจะไปลอยน้ำต่อสอน
เออ เดี๋ยวก็
เด็กว่ายน้ำ
ทาอีกจักหน่อยเดี๋ยวก็สิไปสระว่ายน้ำเดี๋ยวจะพาน้องอลินไปว่ายน้ำน้ำน้องวันนี้อลินออกมาเร็วลูก สีมันติดอีลาบ่แห้งหรือยังนะ เออไอรินกับม่วนเลยไอรินก็ได้ นะ <laughs> ม่วนเลยมอมแมมเนี่ยมอมแมมเบิดทุกคนเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะไอรินเนาะ มันฮ้อนบ่มีไฟ เออเหลือ ใครแน่แต่น้องไอรินเพิ่นอยู่ในรถแหละมีพัดลมอันนั้นพ่อเพิ่นเอามาให้ อย่าไปเคาะลูกอย่าไปเคาะ เดี๋ยวมันเป็นรอยลูก อันนี้ก็ นี่พ่อไอทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทาสี ค่าจ้างจังใดน้อวะ ค่าจ้างเท่าใดค่าจ้างจังใดนะ
เพิ่นว่าจะให้พันสามแต่แล้วแต่เพิ่น
อ๋อ <laughs> ก็จะว่าสิให้พันสามแล้วทุกคนห้องละพันสามแต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่นเนาะแล้วแต่เพิ่นสิให้
ไม่ได้ช่างอาชีพ
เออบ่แม่นช่างอาชีพแต่ก็ พอทาได้เนาะ แต่ก็งามเด้งามคือมืออาชีพนี่
แต่ว่า
<laughs> ย้องอีก เฮ้ยบ่แม่นรักหัวอยู่ค่ะ
หืม
บ่แม่นรักยิ้มอยู่บ่
ไหว
ย้องเด้ ทาสีงาม <laughs>
งามแล้ว
เออพุ่นน่ะไอรินโทรหาไผน่ะ ฮัลโหล
ว่ายแล้วจากพ่อตกแตกได้หรอ
<laughs> โอ้ยบ่เฮ็ดแตกดอกเนาะกอดไว้อยู่เนาะโทรหาแม่อุ้ยบ่ กดตรงนี้ฮัลโหล แม่อุ้ยบ่ ป้านางบ่กินข้าวแล้วบ่ มาเล่นกับไอรินเด้อ <laughs> โทรหาแม่อุ้ยหลาย เอามาเก็บไว้แล้วลูกมาเก็บไว้ให้พ่อเร็ว เออ เดี๋ยวมันตกแตกของพ่อได้บ่มีเงินซื้อได้ลูก นี่แดดออกแล้วนี่ ยานี่ฝนตก
ดังแปลงก่อน
เล่นขี้ดินอีกแล้วเนาะ เด็กน้อยกับขี้ดินนี่จะแม่นมักคักเอ้า มาแม่ขอโทรศัพท์พ่อไว้มาแม่จับให้โอ้บ่ให้เลยบัดนี้ บ่ให้เลยบัดนี้ โอ้ยสาวน้อยอันนี้นะ แต่แม่นขี้ดื้อคักเนาะ เจ็บบ่ใส่ โอ้ ไอริน <laughs> เอาโทรศัพท์พ่อคืนแล้ว <laughs> ถือโทรศัพท์แล่นเลย สิไปใส่นั่นนะ ฮันเด้ตกแล้ว ดอกอัญชันกับเจ้านี่นะ เมตตาสะอ่อน <laughs> เบิ่งแม่ดอกบางไงนึงก็ น่ะ ดอกใหญ่ๆเลย สีม่วงๆเลยเนาะ เห็นก็จะเอาไปเฮ็ดขนมอ่ะ ขนมสีอัญชันนี่ บรรยากาศฝนตกเช้าไหมทุกคน ลินไปเฮ็ดหยังเนาะ อ้าว ตอนนี้ก็กำลังสิเมือแล้วเนาะทุกคนหน้าดำขนาดเลย ไอรินขึ้นหน้าขาวอยู่คนเดียว หำเออพอน้องไอริน
อ่า
ไป ไป <laughs> ลินหน้าขาวอยู่คนเดียวเว้ย ไปเอากำลังสิเมื่อแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวบ่ายจังหน่อยก็สิพาน้องไอรินไปว่ายน้ำ
ฝนไม่ตก ฝนไม่ตก
ฝนบ่ตกมื้อนี้ฝนบ่ตกฝนหยุดแหละ ออกได้บ่
ฝนไม่ตก
ทางก็สิแคบๆได้จักหน่อยเนาะออกได้อยู่บ่นี่
ออกวันได้
ออกบ่ได้
ออกได้
ออกได้บ่ลูก
ได้
อืม
คน
คันไอรินนอนลงพ่อมองบ่เห็น อ่าไอรินก็นอนหลับไปหน่อยนึงเนาะไอรินเนาะไปบ๊ายบายเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมพี่น้องกะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรานำเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคนไอรินบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไม่ปิดจอนะ
จ้า